สวัสดีจ้าพี่น้องห่างหายไปหลายมื้อแล้วจ้าเงียบๆมื้อนี้มาจ้าวันเสาร์ มีตลาดอยู่หมู่บ้านพี่น้องเป็นหมู่บ้านน้อยๆ แต่ว่ามีตลาดตลาดมือสองเขาเจ้าเอิ้น มันสิมีทุกปีปีละเที่ยหนึ่งพี่น้องตลาดมือสองเนาะ คนเขาเจ้าก็สิเอาของใช้แล้วของที่บ่จำเป็นเอาออกมาขายน่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้บ่มีอั่นรถ เทคบ่พี่น้องรถอั่นขับแหม ส่วนมากสิมีของเล่นเด็กน้อยหลายหลายอันนี้บ่มีเบิ่งๆไปซิดเบ็ดไปซิดเบ็ดตกเบ็ดอะนะพี่น้อง นี่ล่ะหมู่บ้านน้อยน้อยก็พอได้พาลูกพาเต้า มาย่างเลาะซื้อเลาะหยังปาโป่งก็มีพี่น้องปาโป่งยิงปืน ซิดเบ็ดแหมซิดเบ็ดเอาเป็ดน้อย เอาเบ็ดเป็ดน้อย10โต เป็ดน้อย10โตก็สิได้ไปแลกของเล่นแลกหยังก็ได้จั่งซี้นะ แต่ก็มีวงดนตรีน้อยน้อยแล้วก็ย่างตลาดชมตลาดพี่น้องตลาดมือสอง ไปจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งหมู่บ้านเล็กเล็กมีตลาดน้อยน้อยพี่น้องมาชมกันฝากเบิ่งกันแหน่เด้อจ้า